วี น้องกวีทำอะไรลูก
ถูบ้านช่วยแม่
โอ้โห ทำไมหล่อจังเลย เอาตั้งใจถูเดี๋ยวไม่ได้กินขนมนะวันหยุดน่ะ ถูดีๆถูดีๆสองมือนั่นแหละ ถูให้สะอาดนะลูก อือหือ อือหือ
ถ้ามันไปตรงนู้นก็ต้องยาว ถ้ามันไปสั้นๆตรงนี้ก็ต้องยาวก็
อ่ะ
สั้นแบบนี้
โอเคโอเค
ยาวแบบนี้
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะเอาไปทางนู้นด้วยถูทางนู้นด้วยถูฝั่งเดียวไม่ได้นะไม่สะอาดนะลูก ทางนู้นด้วยครับทางนู้นด้วยครับเก่งมากครับโอ้โห เอาให้สะอาดนะลูกไม่ได้กินขนมนะ ต้องทำงานแลกขนมนะนี่ ไม่ได้ไปซื้อปังๆนะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมจัง เก่งที่สุดในประเทศไทยพูดแล้ว นั่นแหละ เอาบ๊ายบายก่อนแม่จะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย